สวัสดีค่ะ หญิงผ้าไทยค่ะ อยากใส่ผ้าถุงสวยๆ งานคุณภาพนึกถึงหญิงผ้าไทยนะคะ วันนี้หญิงมีผ้าถุงสวยๆคุณลูกค้าขาเป็นผ้าพิมพ์นะคะ คุณลูกค้าขาผ้าพิมพ์ลายทอเครื่องค่ะ แต่งานคุณภาพมากนะคะคุณลูกค้าผ้าพิมพ์ลายชัดมากๆเลยคุณลูกค้าขาหญิงมีหลายลายนะคะ ก็คือเป็นลายผ้าคามค่ะคุณลูกค้าสีไม่ตกนะคะ เป็นงาน free size ก็คือว่าเป็นผ้าถุงสำเร็จพร้อมใส่ ใส่ได้ตั้งแต่เอวเล็กเอวเล็กๆคุณลูกค้า จนถึงเอวสี่สิบแปดคนอ้วนๆใส่ได้เลยค่ะหญิงการันตีให้ วันนี้หญิงเอามาให้ดูก็คือตัวที่หญิงใส่อยู่นี่นะคะคุณลูกค้าขาหญิงขายเพียงผืนละสองร้อยเก้าสิบบาทค่ะคุณลูกค้าหญิงจะให้ดูนี่ค่ะ เป็นผ้าถุงสำเร็จรูปนะคะ หญิงจะแถมตะขอไปให้คุณลูกค้าด้วยนะคะ นี่ค่ะหญิงถึงบอกว่าหญิงการันตีให้ก็คือว่าคนอ้วนใส่ได้นี่ค่ะ ความยาวคุณลูกค้าขาเมตรสี่สิบค่ะคุณลูกค้า แล้วก็หน้ากว้างนะคะ ก็คืออยู่ที่เก้าสิบเซนค่ะคุณลูกค้าใส่ได้สบายๆตั้งแต่เอวเล็กๆเลยค่ะคุณลูกค้าจนถึงเอวสี่สิบแปดนะคะ นี่ค่ะ เพียงผืนละสองร้อยเก้าสิบบาทค่ะคุณลูกค้าค่ะหญิงจะเอาให้ดูหลายๆลายนะคะ คุณลูกค้าท่านใดนะคะสนใจนะคะ รีบโทรมาสั่งซื้อกับหญิงนะคะ เพราะว่าหญิงจะมีลายไม่มากค่ะคุณลูกค้า ลายจะมีค่อนข้างน้อยอย่างละลายสองลายแค่นั้นเองแล้วก็หมดแล้วนะคะ เป็นงานพิมพ์ที่สวยมากๆ สีไม่ตก ผ้านุ่มนะคะ คุณลูกค้าขาป้าผ้านุ่ม ตัดเย็บให้เรียบร้อยเลยค่ะ ผ้าไม่บางนะคะนี่ค่ะ ผ้านุ่มมากค่ะ เป็นผ้าฝ้ายค่ะคุณลูกค้า ผลิตจากผ้าฝ้าย ใส่ได้ทุกวันคุณลูกค้าในลุคสวยๆคุณลูกค้าใส่ได้ทุกวันเลยสวยๆในราคาที่ย่อมเยาอย่าลืมนะคะ หญิงขายเพียงถุงละสองร้อยเก้าสิบบาท โทรมาสั่งซื้อกับหญิงที่เบอร์นี้นะคะคุณลูกค้า ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง เก้า แปด แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด เจ็ด สอง หนึ่ง เก้า ห้า หก เจ็ด แปด ค่ะคุณลูกค้า แล้วก็ add ไอ ดี ไลน์หญิงมาได้เลยนะคะคุณลูกค้าทั้งสองเบอร์นะคะ หญิงมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยค่ะ นี่ค่ะคุณลูกค้าลายสวยๆค่ะคุณลูกค้า หญิงบอกเลยว่าลายเขาชัดแน่นมากการทอถึงจะทอเครื่องแต่เป็นการทอเครื่องที่ชัด แล้วก็เป็นผ้าฝ้ายคุณลูกค้าเนื้อนุ่มๆนี่ค่ะ หญิงการันตีเลยคุณลูกค้าได้ไปคุณลูกค้าต้องพอใจนี่ค่ะ ใส่ได้ทุกไซส์อย่างที่หญิงบอกนะคะ จนถึงคนอ้วนๆลายสุดท้ายคุณลูกค้าดูลายนี้งามมากคุณลูกค้านี่ค่ะ ลายชัดทุกลายนะคะ หญิงการันตีให้เลยนะคะ ตัดเย็บให้นิ่มเนียบหญิงแถมตะขอไปให้ด้วย ยังไงคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ต้องการซื้อกับหญิงรีบโทรมาสั่งซื้อนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ